สดุดีบทที่ แปดสิบเก้า นะครับ เป็นหนึ่งในสดุดีบทที่ยาวที่สุดนะ ก็ถ้านับจากจำนวนข้อนะครับ สดุดี แปดสิบเก้า นี่ยาวเป็นอันดับสามนะของสดุดีนะ อันดับหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ข้อ อันดับสองคือบทที่ เจ็ดสิบแปด มี เจ็ดสิบสอง ข้อ แล้วก็อันดับสามก็คือ แปดสิบเก้า นั่นแหละ มี ห้าสิบสอง ข้อนะครับ ก็พระคำสดุดีเนี่ย สอนเราให้เห็นถึงที่ชัดเจนนะ คือหนึ่งแง่มุม หนึ่งแง่มุมแห่งความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระเจ้า ความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มาก เขียนสดุดีกี่ร้อยห้าสิบบทยังเขียนไม่หมดเลยอ่ะ คือความความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระองค์นี่ยิ่งใหญ่จริงๆ มีหลายแง่มุมที่เกินความเข้าใจของมนุษย์เรา แต่ว่าสดุดี แปดสิบเก้า เนี่ยได้ให้เราเห็นถึงหนึ่งแง่มุมของความรักมั่นคงและความสุจริตของพระเจ้า ผ่านทาง พันธสัญญาของพระองค์ที่กระทำต่อกษัตริย์ดาวิดใช่ไหมว่า พระองค์จะสถาปนาพระองค์เลือกดาวิดแล้วก็จะมีกษัตริย์องค์หนึ่งเนี่ย จะมีจะมีกษัตริย์ที่จะมาจากเชื้อสายของดาวิดตลอดในชนชาติของพระองค์ที่จะครอบครองเหนือชนชาติของพระองค์นะนั่นเป็นความรักมั่นคงและความสุจริตของพระองค์แง่มุมหนึ่งที่ถ่ายทอดออกมาในสดุดีบทที่ แปดสิบเก้า นะครับแล้วก็อย่างที่บอกสดุดี แปดสิบเก้า เนี่ยยาวมากนะแล้วก็เหมือนกับเป็นมีสดุดีย่อยๆอยู่ในสดุดี แปดสิบเก้า นะถ้าเราสามารถแบ่งเป็นแบบใหญ่ๆนะแบ่งใหญ่ๆได้สามส่วนใหญ่ๆนะส่วนที่หนึ่งอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงสิบแปดนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบทเพลงสรรเสริญความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระเจ้าใช่ไหมที่เราได้อ่านกันวันนี้ก็คือตั้งแต่ต้นเลยสรรเสริญร้องเพลงนะผมคิดว่าข้อที่สรุปได้ดีก็คือข้อที่หนึ่งใช่ไหมที่บอกว่า ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นนิจด้วยปากของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะร้องจะประกาศความสัตย์สุจริตของพระองค์ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์เนาะส่วนที่หนึ่งก็คือบทเพลงสรรเสริญความรักมั่นคงและความสุจริตของพระเจ้านะครับแล้วก็ ส่วนที่สองนะครับอยู่ในข้อที่ สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ดนะอยู่ในข้อ สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ดนะครับก็เป็นส่วนของพันธสัญญาอธิบายพันธสัญญาใช่ไหม ที่พระเจ้าทรงมีต่อดาวิดใช่ไหมครับก็ข้อที่สรุป ให้เราเห็นภาพง่ายๆก็ข้อยี่สิบข้อยี่สิบกับข้อยี่สิบเก้าใช่ไหมข้อยี่สิบบอกว่าเราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเราด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเราเราได้เจิมเขาไว้แล้วนะครับแล้วก็ข้อยี่สิบเก้านะครับเราจะสถาปนาเชื้อสายของเขาไว้เป็นนิจทั้งบัลลังก์ของเขาให้ดำรงตราบตราบกาลของฟ้าสวรรค์นะครับก็ความรักมั่นคงและความสุจริตของพระเจ้าที่คนนี้เขาร้องเนี่ยโอ้บอกเห็นชัดเลยในพันธสัญญาของพระองค์ที่มีต่อดาวิดนะแล้วก็ในส่วนที่สามนะครับเป็นส่วนแห่งการคร่ำครวญนะเป็นส่วนแห่งการคร่ำครวญภาษาอังกฤษใช้คำว่า lament นะครับเป็นการคร่ำครวญทำไมต้องคร่ำครวญคร่ำครวญถึงสถานการณ์ยากลำบากที่เขากำลังเผชิญอยู่ในเวลานั้นข้อที่สรุปก็อยู่ในข้อที่สามสิบแปดกับสี่สิบอ่า สามสิบแปดกับ สี่สิบเก้า นะเมื่อกี้พี่เบนก็ได้พูดถึงไปแล้วนะบอกว่าข้อสามสิบแปดบอกแต่บัดนี้พระองค์ได้ทรงเหวี่ยงออกไปและปฏิเสธพระองค์ได้ทรงพิโรธต่อผู้ที่เจิมไว้ของพระองค์สี่สิบเก้าข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงในกาลก่อนของพระองค์อยู่ที่ไหนซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณต่อดาวิดโดยความสัตย์สุจริตของพระองค์นะครับก็คือพูดง่ายนะผู้เขียนสดุดีบทนี้นะเขารู้จักความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระเจ้าดีนะเขารู้ดีถึงพันธสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดนะแต่ว่า ในสถานการณ์ที่เขากำลังอยู่เขาบอกว่าตอนนี้มันยากจริงๆที่จะเห็นถึงความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์ในในวันนี้ในตอนที่กำลังเขียนเนี่ยเพราะว่าอย่างที่พี่เบนได้กล่าวไปแล้วนะว่าตอนแรกตอนนี้น่าจะเป็นคือไม่มีใครรู้อย่างชัดเจนว่าสดุดีบทที่แปดสิบเก้าเขียนเมื่อไหร่แต่ดูจากบริบทแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเขียนช่วงที่น่าจะเพิ่งกลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนใช่ไหมช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหอย่าว่าแต่มีกษัตริย์ที่มาจากเชื้อสายของดาวิดเลยกำแพงเมืองยังไม่มีเลยกษัตริย์สักคนหนึ่งที่จะนั่งอยู่เนี่ยไม่ว่าจะมาจากมาจากเชื้อสายไหนก็ยังไม่มีเลยแล้วจะบอกว่าพระเจ้าเรารู้นะพระองค์สัตย์ซื่อความรักของพระองค์ก็มั่นคงเรารู้พระสัญญาของพระองค์ต้องเป็นจริงแน่ๆเลยแต่ว่าสถานการณ์ที่เจออยู่ตอนนี้มองไปก็ไม่เห็นกำแพงมองไปไม่เห็นพระราชวังไม่เห็นใครนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยมันยากจริงๆพระเจ้าที่จะเชื่อในความรักมั่นคง แล้วก็ในความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่ดำรงอยู่ในทุกชั่วชาติพันธุ์นะครับในเวลานั้นเขาก็เลยคร่ำครวญออกมาในตอนท้ายนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็จบลงในข้อที่ห้าสิบสองด้วยการสรรเสริญใช่ไหมบอกว่า สาธุการแด่พระเจ้าเป็นนิจ อาเมนและอาเมนนะพี่น้องครับผมกำลังจะหนุนใจนะครับว่า ในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตคริสเตียนเมื่อกี้พี่เบนหนุนใจในมุมของอีสเตอร์ไปแล้วนะแต่ว่าไม่เพียงแต่ในช่วงเวลาอีสเตอร์นะแต่ว่าจริงๆแล้วในประสบการณ์การดำเนินชีวิตคริสเตียนนะเราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ เพราะถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยตามองเห็นเนี่ย เราจะอยู่ยากมากเลย ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกเนี่ยเราจะอยู่ยากมากเลยแต่เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเหมือนคนที่เขียนสดุดีบทที่แปดสิบเก้านี้ถึงแม้ในปัจจุบันสถานการณ์ในชีวิตของเราหลายอย่างบีบบังคับเราไม่เห็นแม้กระทั่งกำแพงเมืองเราไม่เห็นแม้แต่กันเราไม่เห็นแม้แต่ใครสักคนหนึ่งที่ ที่ที่ตามที่ในพระคำของพระเจ้าบอกไว้พระคำของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าครอบครองอยู่ไม่ใช่เหรอแต่เรามองออกไปเห็นแต่ความอยุติธรรมเห็นแต่ความ ชั่วร้ายในสังคมเราบอกพระเจ้าพระเจ้าแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่แต่ว่าโอ้โหมองไปที่ไหนนะมีแต่ความชั่วร้ายมันทวีขึ้นจนเต็มแผ่นดินเราเป็นห่วงลูกหลานของเราเราไม่อยากให้เขาเติบโตในสถานการณ์แบบนี้พระองค์เจ้าข้า แต่เรารู้ใช่ไหมว่าวันหนึ่งพระองค์จะทำให้พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงพระองค์จะกลับมารับเราเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เรารอคอยด้วยความเชื่อใช่ไหมครับแล้วก็สดุดีบทที่แปดสิบเก้าเนี่ยสอนเราว่าเราจะอยู่เราดำเนินชีวิตอยู่ในจังหวะนี้ยังไง ก็มีสามอย่างใช่ไหมอย่างที่หนึ่งเราร้องเพลง ถึงความรักและความสัตย์สุจริตของพระเจ้าสิ่งนี้ต้องไม่ขาดไปจากชีวิตของเราเริ่มต้นก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าจบท้ายก็สาธุการแด่พระนามของพระเจ้าอาเมนอาเมนเรารู้ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นอย่างที่สองเรายึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าทบทวนพระสัญญาของพระเจ้าที่มีอย่างเขานี้เขากำลังทบทวนพระสัญญาของพระเจ้าที่ มีทางดาวิดใช่ไหมแล้วของเรายิ่งเห็นชัดเจนว่าพันธสัญญาที่มีต่อดาวิดเนี่ยสำเร็จในองค์พระเยซูคริสต์วันนี้พระองค์ครอบครองอยู่วันหนึ่งพระองค์เสด็จกลับมาเพื่อจะสถาปนาการครอบครองของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบในแผ่นดินโลกเรารอคอยด้วยความเชื่อยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ไม่ลืมพระสัญญาของพระองค์ตลอดแล้วก็สุดท้ายนะเราก็คร่ำครวญได้นะ คร่ำครวญนะครับมีพี่น้องสังเกตนะในพระคัมภีร์หกสิบหกเล่มนะมีพื้นที่สำหรับการคร่ำครวญนะมีบทเพลงคร่ำครวญมีเวลาที่เราจะคร่ำครวญนะครับแต่ว่าในท่ามกลางความคร่ำครวญนั้นนะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะพรากเสียงโห่ร้องจากชื่นบานไปจากชีวิตของเรานะครับมันก็เป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปนะแล้วเราเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะ นมัสการพระเจ้าของเราเราจบลงด้วยการสรรเสริญสาธุการแด่พระเจ้าเป็นนิจอาเมนและอาเมนตลอดนะครับแล้วก็ ในส่วนที่เราอ่านด้วยกันในวันนี้ในข้อห้าถึงสิบเจ็ดเมื่อกี้เป็นภาพรวมนะนี่ซูมเข้ามาแล้วนะครับในส่วนที่เราอ่านด้วยกันในวันนี้นะครับข้อห้าถึงสิบเจ็ดเนี่ยอย่างที่บอกนะอยู่ในส่วนแรกของสดุดีบทนี้ก็คือเป็นอยู่ในส่วนของบทเพลงสรรเสริญความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระองค์เนาะขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะเคลื่อนไหว ในเราท่ามกลางเราแล้วก็ผ่านชีวิตของเราผ่านพระคำตอนนี้ ขอให้พระคำตอนนี้นะครับท้าทายทั้งตัวผมเองแล้วก็ท้าทายเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เพียงแต่เราเป็นผู้เชื่อไม่เพียงแต่เราเป็นชนชาติของพระเจ้าแต่เราเป็นทีมนมัสการของพระองค์ เพื่อไม่ว่าวันนี้สถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรเนาะไม่ว่าเราจะตกต่ำหรือว่าเราจะได้รับการยกชูจากพระเจ้าไม่ว่าเราจะอยู่ในความ ทุกข์ยากลำบากหรือความสะดวกสบาย เราจะยังคงนมัสการยึดมั่นในพระสัญญาถึงแม้จะคร่ำครวญนะ ก็ยังจะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงและความสัจของพระองค์ที่ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์วันนี้ผมจะแบ่งปันในหัวข้อที่หลายๆคนน่าจะได้เหมือนผมก็คือโห่ร้องอย่างชื่นบานนะครับผมจะแบ่งปันในหัวข้อโห่ร้องอย่างชื่นบานนะครับแล้วก็จะมีสามประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับ ฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระเจ้าฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระเจ้าในข้อห้าถึงแปดนะครับฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระเจ้าในประเด็นที่สองนะครับแผ่นดินโลกสรรเสริญพระองค์นะแผ่นดินโลกสรรเสริญพระองค์ข้อเก้าถึงสิบสี่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับชนชาติของพระองค์ก็สรรเสริญพระองค์ชนชาติของพระองค์ก็สรรเสริญพระองค์นะครับข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ดนะครับจริงๆมันจะถึงสิบแปดเนาะแต่ว่าในมานาให้เราอ่านถึงแค่สิบเจ็ดแล้วก็ ประเด็นที่หนึ่งนะครับฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระเจ้านะครับฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระเจ้าในข้อที่ห้านะครับบอกว่า ข้าแต่พระเจ้าขอฟ้าสวรรค์จงสรรเสริญการอัศจรรย์ของพระองค์และสรรเสริญความสัตย์สุจริตของพระองค์ในที่ประชุมของบรรดาผู้บริสุทธิ์นะครับสิ่งแรกที่เราได้เห็นคือฟ้าสวรรค์เนี่ยสรรเสริญพระเจ้านะครับฟ้าสวรรค์เนี่ยเป็นที่ที่ทำไมฮะสูงที่สุดแล้วนะฟ้าสวรรค์เนี่ยเป็นที่ที่สูงที่สุดนะแต่แม้กระทั่งฟ้าสวรรค์ที่สูงที่สุดนะครับก็ยังสรรเสริญพระเจ้านะครับฟ้าสวรรค์เนี่ยสรรเสริญพระคัมภีร์บอกว่าสรรเสริญการอัศจรรย์และความสัตย์สุจริตของพระองค์นะถึงแม้ฟ้าสวรรค์จะเป็นที่ที่สูงที่สุดนะฟ้าสวรรค์เป็นที่ยอดเยี่ยมนะและเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์เราได้เห็นบางแง่มุมในพระคัมภีร์วิวรณ์ใช่ไหมโอ้โหสวรรค์นี่มันสุดยอดจริงๆนะเต็มด้วยความอัศจรรย์เต็มด้วยสิ่งที่เกินคำบรรยายของมนุษย์จะบรรยายได้นะแต่ ขนาดฟ้าสวรรค์มหัศจรรย์สุดยอดสูงส่งขนาดนั้นเมื่อฟ้าสวรรค์ได้เห็นการอัศจรรย์และความสุจริตของพระเจ้านะฟ้าสวรรค์บอกโอ้โหอันนี้มันอัศจรรย์เกินสวรรค์จะบรรยายขนาดฟ้าสวรรค์ยังต้องสรรเสริญความอัศจรรย์แล้วก็ความสัตย์ซื่อของพระองค์นะตะลึงพรึงเพริดและสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระราชกิจและความสัตย์สุจริตของพระองค์เนี่ยสุดยอดจริงๆสวรรค์ยังสรรเสริญเลยนะแล้วก็ในพระคัมภีร์บอกต่อไปว่าแม้ในสวรรค์สูงสุดนะ ก็ไม่มีใครเทียบพระเจ้าของเราในข้อหกถึงแปดนะมีการถามคำถามเดียวกันเนี่ยสามครั้ง ถามคำถามซ้ำอยู่เนี่ยถามอยู่นั่นแหละ ผู้ใดเล่าในฟ้าสวรรค์จะเปรียบกับพระเจ้าได้ข้อหกใช่ไหม ในบรรดาเทวชนผู้ใดจะเหมือนพระองค์ข้อหกใช่ไหม ข้อแปดบอกว่าข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาข้าแต่พระองค์ผู้ใดจะฤทธานุภาพเท่าเทียมพระองค์ด้วยความสัจจะของพระองค์รอบพระองค์คือถามสามครั้งอะว่ามีใครไหมที่จะเป็นเหมือนพระเจ้าในสวรรค์นี่จะมีใครไหมเพราะอะไรฮะแน่นอนล่ะในโลกเนี่ยกับใต้พื้นแผ่นดินโลกเนี่ยคงไม่มีใครเหมือนพระองค์หรอก มันไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันอยู่แล้วนะว่าในพื้นในโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกไม่มีใครเหมือนพระองค์หรอกแต่ในสวรรค์ที่สุดยอดเนี่ยจะมีอีกไหมที่ใครที่จะเป็นเหมือนพระเจ้าเปรียบเทียบหรือแม้แต่ใกล้เคียงในฤทธานุภาพกับพระองค์ฟ้าสวรรค์บอกว่าอะไรไม่มี ไม่มีไม่แม้แต่ใกล้เคียงเลยนะไม่ใกล้เคียงขนาดไหนถึงขนาดที่ทั้งสวรรค์นะยังต้องก้มกราบนมัสการพระองค์ในข้อเจ็ดบอกว่าคือ องค์พระเจ้าผู้เป็นที่เกรงกลัวในสภาของผู้บริสุทธิ์ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามเหนือกว่าทั้งสิ้นนะเหนือกว่าทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบได้กับพระองค์ไม่มีผู้ใดมีฤทธานุภาพแม้จะใกล้พระองค์แล้วก็ทั้งสวรรค์เนี่ยต้องก้มกราบนมัสการยำเกรงเทิดทูนสั่นเทิมนะครับต่อจำเพาะพระพักตร์พระเจ้าของเรานะครับในข้อที่ ห้าถึงแปด บอกว่าโอ้โห สวรรค์สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระองค์ประเด็นที่สองที่เราได้ดูต่อไปในข้อที่เก้า เก้าถึงสิบสี่ บอกว่าแผ่นดินโลกก็สรรเสริญพระองค์ด้วยนะ ไม่เพียงแต่ฟ้าสวรรค์เบื้องบนสรรเสริญพระเจ้านะแต่ในข้อเก้าถึงสิบสี่บรรยายต่อไปว่าแผ่นดินโลกเบื้องล่างเนี่ยก็สรรเสริญพระองค์ด้วยนะถ้าเราได้อ่านข้อเก้าถึงสิบสี่เราจะเห็นว่าผมใช้คำว่าแผ่นดินโลกเนาะเพราะแต่ว่าคำว่าแผ่นดินโลกของผมเนี่ยหมายถึงรวมสามสิ่งนะรวมถึงก็คือพื้นน้ำผืนน้ำใช่ไหม แผ่นฟ้าแล้วก็พื้นดินนะผืนน้ำแผ่นฟ้าพื้นดินสามสิ่งเนี่ยหมายความว่าเป็นแผ่นดินโลกนะเพราะว่าก็คือมีสวรรค์กับโลกใช่ไหม คือพระเจ้าเนี่ย ผู้ทรงสร้างโลกแล้วก็บรรดาสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกใช่ไหมพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือการทรงสร้างของพระองค์ในข้อเก้าสิบสี่บอกอย่างนั้นแล้วไม่เพียงแต่พระองค์ปกครองอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นนะแต่สิ่งเหล่านั้นก็สรรเสริญพระองค์ด้วยสิ่งแรกที่ผู้เขียนสดุดีบอกว่าในในโลกที่สรรเสริญพระองค์อย่างแรกคือเริ่มจากผืนน้ำก่อนเลยคือทะเล ข้อเก้าบอกว่า พระองค์ทรงปกครองการเดือดดาลของทะเลเมื่อคลื่นสูงขึ้นพระองค์ทรงทำให้สงบพระองค์ทรงขยี้ราหับเหมือนผู้ถูกฆ่าพระองค์ทรงกระจายศัตรูของพระองค์ด้วยพระกรทรงฤทธิ์ของพระองค์นะในตลอดทุกยุคสมัยนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไหนหรือว่ายุคสมัยไหนนะครับผืนน้ำหรือว่าทะเลเนี่ย ก็ถูกมองแล้วก็มักจะถูกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่ล้ำลึกใช่ไหมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ทรงพลังนะอย่างเช่นเรื่องของเรือเนี่ยนะแค่แบบว่าอยู่คือมนุษย์ทำไม่ได้นะต้องน้ำนี่ต้องมาช่วยนะคือขนาดวิทยาการก้าวไกลยังจนถึงปัจจุบันนะก็ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับที่จะเอาชนะน้ำได้ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับที่จะปกครองทะเลได้นะครับแต่ว่า พระคัมภีร์บอกว่าแม้แต่ผืนน้ำที่ยิ่งใหญ่ทรงพลังขนาดนั้นนะครับก็ไม่อาจแม้แต่จะยืนอยู่ได้จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าของเราเมื่อกี้มินได้พูดถึงในพระคำโยบนะครับโอ้โหในพระคำโยบนะข้อที่บทที่สามสิบแปดข้อแปดถึงสิบเอ็ดได้บรรยายว่าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าของเรานะทะเลที่ว่ายิ่งใหญ่นะเป็นเหมือนแค่เด็กทารกแรกเกิดเท่านั้นเองในพระคัมภีร์บอกว่าไงรู้ไหม ผู้ใดเอาประตูปิดทะเลไว้เมื่อมันระเบิดมาเมื่อดังออกมาจากครรภ์ใช่ไหมเป็นเด็กออกมาเมื่อเราสร้างเมฆให้เป็นเสื้อและความมืดทึบให้เป็นผ้าอ้อมของมันแล้วกำหนดเขตให้มันวางดานประตูกล่าวว่าเจ้าไปได้ไกลแค่นี้และอย่าไปอีกเลยคลื่นคะนองของเจ้าหยุดเพียงแค่นี้ เห็นไหมฮะคือแบบว่าเหมือนเด็กเพิ่งคลอดเลยอ่ะแล้วก็เอาผ้าอ้อมพันไว้ด้วยอ่ะแล้วก็เหมือนกับเคยเห็นเป็นรั้วเด็กใช่ไหมฮะพระองค์ตั้งไว้หน้าบอกว่า ไปไหนไม่ได้นะแล้วเด็กก็ไปไหนไม่ได้จริงๆนี่คือทะเลที่ยิ่งใหญ่เกินกำลังของมนุษย์แต่ว่าพระเจ้าทรงปกครองเหมือนกับเป็นแค่เด็กเลยไม่เพียงเท่านั้นตอนที่พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกมีพายุใหญ่สาวกกำลังจะจมปลุกพระเยซูมาพระเยซูบอกว่าเงียบสิมันเงียบปุ๊บโหเขาถามเลยท่านผู้นี้เป็นใครหนอใช่ไหมจนชั้นลมและทะเลยังต้องเชื่อฟังก้มกราบนมัสการพระเยซูนะครับแล้วก็มีการพยายามตีความคำว่าราหับหลายหลายคนพยายามตีความบางคนก็บอกแปลว่าศัตรูแปลบางคนก็แบบเป็นเลเวียธานใช่ไหมบางคนก็บอกว่าเป็นทะเลนะแต่ว่าไม่สำคัญนะว่าแปลว่าอะไรสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าไม่ว่ามันจะคืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เกินความเข้าใจการตีความของมนุษย์นะแต่ว่าสิ่งนั้นก็พ่ายแพ้แต่พระเจ้าของเราไม่มีอะไรที่ยืนหยดจนพระของพระเจ้าไม่ว่ามันจะมีอำนาจมากแค่ไหนแม้กระทั่งความตายนะที่ไม่มีใครพิชิตได้แม้กระทั่งทะเลไม่มีใครปกครองได้พระเจ้าก็ปกครองและมีชัยชนะเหนือสิ่งนั้นและพระองค์ทรงมอบชัยชนะนั้นนะครับให้กับคริสเตียนด้วยนะขอบคุณพระเจ้านะไม่เพียงแต่ พระเจ้าปกครองอยู่เหนือน้ำที่เป็นทะเลใช่ไหมแต่พระองค์ปกครองอยู่เหนือแผ่นฟ้าแล้วก็พื้นดินด้วยในข้อสิบเอ็ด สิบสองบอกว่า ฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์แผ่นดินโลกเป็นของพระองค์ด้วยพระองค์ได้ทรงตั้งพิภพและบรรดาที่อยู่ในนั้นทิศเหนือและทิศใต้พระองค์ก็ได้ทรงสร้างภูเขาทาโบกับภูเขาเฮอร์โมนสรรเสริญพระนามของพระองค์อย่างชื่นบานตรงนี้พูดถึงภูเขาสองลูกมีการพูดถึงภูเขาทาโบแล้วก็ภูเขาเฮอร์โมนนะครับถ้าเกิดเป็นคนอิสราเอลเนี่ยเขาจะรู้จักดีเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของคนอิสราเอลเนาะแล้วก็ ภูเขาสองลูกนี้นะเป็นภูเขาลูกใหญ่นะเป็นภูเขาที่โอ่อ่าตระการตาเป็นภูเขาที่ทุกคนรู้จักดีในอิสราเอลนะลูกหนึ่งก็คือทาโบเนี่ยเท่าที่ผมค้นมานะอยู่ทางทิศเหนือแล้วก็เยื้องออกไปทางทิศตะวันออกหน่อยๆส่วนเฮอร์โมนเนี่ยอยู่ใต้แล้วก็เยื้องไปทางทิศตะวันตกหน่อยๆนะ พอเราอ่านข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองประกอบกันเนี่ยเราจึงแปลความได้ว่าไม่ว่าจากที่สูงสุดจนถึงที่ต่ำที่สุดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือถึงทิศใต้ไม่ว่าจะเยื้องไปทางทิศตะวันออกหรือจะทางทิศตะวันตกเนี่ยทุกอย่างล้วนเป็นของพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างมันทั้งหมดยอมจำนนต่อพระองค์และสรรเสริญพระนามของพระองค์อย่างชื่นบาน พี่น้องรู้ไหมคนที่เป็นมนุษย์เราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเวลาคนที่มีทรัพย์สมบัติเยอะๆคนมักจะยกย่องใช่ไหมโอ้คนนี้มีทรัพย์สมบัติเยอะน่าน่าคนเรายกย่องอย่างนั้นใช่ไหมแต่พระเจ้าของเรานะพระคัมภีร์บอกเลยว่าแผ่นดินโลกก็ของพระองค์ฟ้าสวรรค์ก็ของพระองค์น้ำทะเลของพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นของพระองค์เท่านั้นพระองค์สร้างมันด้วย แล้วมันก็นมัสการพระองค์อย่างชื่นบานพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็ในข้อสิบสามนะพูดต่อไปพูดถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์เมื่อกี้พี่เอได้พูดแล้วนะบอกว่าพระองค์ทรงมีพระกรทรงฤทธิ์พระหัตถ์ของพระองค์ก็แข็งแรงพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็สูงเน้นย้ำถึงสามครั้งพูดถึงแขนกับพระหัตถ์ของพระองค์เล็งถึงการปกครองแล้วก็เล็งถึงอำนาจมือขวาใช่ไหมเล็งถึงอำนาจแล้วก็ การปกครองของพระองค์คือพูดง่ายๆนะทั้งพื้นน้ำ แผ่นฟ้าแล้วก็พื้นดินเนี่ยล้วนเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าต่างก็อยู่ในการครอบครองของพระเจ้าอยู่ในการฤทธิอานุภาพอันไม่จำกัดของพระองค์พระองค์ทรงสามารถนะพระองค์สามารถที่จะช่วย ชนชาติของพระองค์ก็ได้ทำลายศัตรูของพระองค์ก็ได้นะเราเพิ่งเฝ้าเดี่ยวกันไปในเรื่องวันพฤหัสในไม่ใช่วันพุธเนาะที่ปัสกาใช่ไหมเป็นภัยพิบัติประการสุดท้ายใช่ไหมโอ้โหพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่จะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า อียิปต์และพระของอียิปต์ใช่ไหมเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวแต่คำถามที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับเรารู้แล้วล่ะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และพระองค์โหสุดยอดขนาดนั้นมีฤทธานุภาพขนาดนั้นแต่คำถามต่อไปพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นเจ้าของและปกครองทุกสิ่งขนาดนี้ คำถามคือแล้วพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่องค์นี้จะปกครองสรรพสิ่งและก็ประชากรที่อยู่ใต้การปกครองของพระองค์ยังไงทำไมต้องถามแบบนี้เพราะว่าถ้าเราประสบการณ์ของเราจะเป็นมนุษย์ใช่ไหมเราได้เห็นในประวัติศาสตร์ มนุษย์ที่มีอำนาจมักจะใช้อำนาจไปในทางที่ทำไมฮะ ไม่ถูกต้องใช่ไหมมนุษย์ที่มีอำนาจมักใช้อำนาจในทางที่ผิดใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้องใช้อำนาจด้วยความโหดร้ายทารุณใช่ไหมใช้อำนาจเพื่อจะกดขี่แล้วก็เอาเปรียบผู้ที่อยู่ใต้การปกครองนะแต่พระเจ้าของเราไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าผู้ทรงมีพระกร ยิ่งใหญ่พระหัตถ์ของพระองค์ก็แข็งแรงเนี่ยพระเจ้าผู้นี้นะพระคำบอกว่าความชอบธรรมของพระองค์ความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานบัลลังก์ของพระองค์ ความรักมั่นคงและความสุจริตเดินนำหน้าของพระองค์ การปกครองของพระเจ้าไม่มีความอธรรมการปกครองของพระเจ้าไม่มีความอยุติธรรมการปกครองของพระเจ้าไม่มีการโหดร้ายทารุณการปกครองของพระเจ้าไม่มีการหลอกลวงเพราะอะไรการปกครองของพระเจ้ามีแต่ความชอบธรรมความยุติธรรมความรักมั่นคงและก็ความสัตย์สุจริตของพระองค์ที่ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติไป แผ่นดินโลกนะครับคือ ผืนน้ำ แผ่นฟ้าและพื้นดินทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าทั้งหมดเป็นของพระองค์อยู่ใต้การปกครองของพระองค์พลังและฤทธิเดชทั้งสิ้นสรรเสริญพระเจ้าจอมราชาของเราทั้งสิ่งทุกสิ่งเนี่ยยกย่องนมัสการพระองค์ด้วยชื่นบานนะสรรเสริญพระเจ้า ไม่เพียงแต่ฟ้าสวรรค์นมัสการสรรเสริญพระเจ้าแต่แผ่นดินโลกก็สรรเสริญพระองค์พี่น้องครับแล้วเมื่อกี้หลายคนได้พูดไปแล้วน้องเมย์ก็ได้แบ่งปันในประเด็นนี้แล้วเราที่เป็นชนชาติของพระองค์ล่ะ ควรจะสรรเสริญพระองค์มากยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดนะประเด็นที่สามนะครับชนชาติของพระองค์ก็สรรเสริญพระองค์ในข้อ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับชนชาติของพระองค์ก็สรรเสริญพระองค์ในพระคัมภีร์บอกว่าชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขนะข้าแต่พระเจ้าชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขนะครับ ชนชาติของพระเจ้าเป็นสุขทำไมเพราะเขาเป็นชนชาติของพระเจ้า สิ่งที่ทำให้ชนชาติของพระเจ้าพิเศษที่สุดนะครับ ไม่ใช่เขาเป็นชนชาติที่รวยที่สุดใหญ่ที่สุดเล็กที่สุด เป็นยังไม่ใช่นะแต่สิ่งที่ทำให้ชนชาติของพระเจ้าเป็นสุขเพราะว่าเขาเป็นชนชาติของพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกผู้ที่ทั้งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกต่างพากันสรรเสริญพระองค์อย่างชื่นบานชนชาติของพระเจ้าเมื่ออยู่ใต้การปกครองของพระองค์ที่ไม่มีความยุไม่มีความอยุติธรรมไม่มีความอธรรมไม่มีความโหดร้ายเนี่ยมีแต่ความรักมั่นคงมีแต่ความสัตย์สุจริตของพระองค์เนี่ยชนชาติของพระองค์ก็มาอยู่เย็นเป็นสุข ชนชาติของพระองค์ทำไมเจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองและการครอบครองของพระองค์ใช่ไหมชนชาติของพระเจ้ารู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานชนชาติของพระเจ้าเป็นชนชาติแห่งเทศกาลและการเฉลิมฉลอง เขามีเรื่องให้ขอบคุณพระเจ้าเสมอแม้ในความทุกข์ยากของเขาแม้วันนี้ไม่เห็นกำแพงแต่เขาเห็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นยิ่งกว่ากำแพงของเขานะเขารื่นเริงด้วยพระราชกิจของพระเจ้าที่เคยทำให้กับเขาในอดีตเขารื่นเริงในสิ่งที่พระเจ้ายังทำให้กับเขาในปัจจุบันและเขารื่นเริงชื่นชมยินดีเพราะเขารู้ว่าพระองค์ก็จะทรงกระทำต่อไปในอนาคตเพื่อพวกเขามีเหตุผลมากมายที่เขาจะมีเทศกาลมีเหตุผลมากมายที่เขาจะเฉลิมฉลองพวกเขามีเหตุผลเยอะจริงๆที่จะโห่ร้องอย่างชื่นบานแล้วก็ในข้อที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับพูดถึง สี่เหตุผลใช่ไหม ทำไมเขาถึงโห่ร้องอย่างชื่นบานมีสี่เหตุผลใช่ไหม เหตุผลประการที่หนึ่งนะก็คือว่าความโปรดปรานของพระเจ้าใช่ไหม ชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขคือผู้ที่เดินในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ผมไม่ลงในในรายละเอียดนะแต่พูดถึงเป็นการอ้างอิงคำอวยพรแบบปุโรหิต จำได้ไหมคำอวยพรแบบปุโรหิตเราร้องเพลง The Blessing ใช่ไหมขอพระพักตร์ของพระองค์ทำไมทอแสงก็คือเป็นการที่พระเจ้าอวยพรโอ้โหชนชาติของพระเจ้าทำไมโห่ร้องอย่างชื่นบานโอ้โหเพราะพระเจ้าโปรดปรานพวกเขาอ่ะพระเจ้าอวยพรพวกเขาอ่ะ แล้วทำไมพระเจ้าถึงทำขนาดนั้นได้ทำไมพระเจ้าถึงโปรดปรานทำไมเขาถึงเดินในแสงสว่างแห่ง แห่งพระพักตร์ของพระองค์ได้ เพราะที่ไม้กางเขนรู้ไหมครับ พระเจ้าพระบิดานะ ได้หันสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ไปจากพระบุตรองค์เดียวที่สมบูรณ์แบบของพระองค์นะ เพื่อพระองค์จะไม่ต้องหันสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ไปจากผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์อีกเลย พี่น้องครับวันนี้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนสถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นยังไง เราอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเราอาจจะอยู่ในวันเวลาที่มืดมิดเราจะต้องเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชนะครับแต่ในเหตุการณ์ทั้งปวงทั้งสิ้นเหล่านี้นะ เรายังคงเดินอยู่ในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระเจ้าของเราเราเป็นที่โปรดปรานของพระองค์และนี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่เราจะโห่ร้องอย่างชื่นบานเหตุผลประการที่สองนะครับไม่เพียงแต่เราเราได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าประการที่สองคือเราเรามีพระนามของพระองค์พระนามของพระองค์เป็นเหตุผลที่เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ในพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่โห่ร้องอย่างชื่นบานก็คือผู้ที่เต้นโลดอยู่ในพระนามของพระองค์เขาเต้นเลยนะเต้นโลดอยู่ในพระนามของพระองค์พระนามของพระเจ้าหมายถึงผู้ที่พระองค์ทรงเป็นใช่ไหม ไม่มีเวลาที่จะพาดูพระนามของพระองค์มากมายเอาแค่พระนามเยซูพอ พระนามเยซูเป็นพระนามที่ในพระคำมัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปดบอกไงจะช่วยชนชาติของพระองค์ให้รอดจากบาปของเขาในพระนามพระเยซูเราได้รับความรอดในพระนามพระเยซูเราได้รับชีวิตใหม่ในพระนามพระเยซูเราได้รับชีวิตนิรันดร์ได้รับการไถ่อย่างสมบูรณ์เรามีชีวิตอยู่ในพระนามของพระองค์เราสมควรที่จะเต้นโลดอยู่ในพระนามของพระเจ้าของเรานะเหตุผลประการที่สามไม่เพียงแต่ความโปรดปรานของพระเจ้าพระนามของพระองค์เหตุผลประการที่สามคือความชอบธรรมของพระองค์พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่โห่ร้องอย่างชื่นบานก็คือผู้ที่รับการเชิดชูโดยความชอบธรรมของพระองค์ อย่างที่บอกนะศักดิ์ศรีนะศักดิ์ศรีของชนชาติของพระเจ้า ไม่ได้อยู่ที่ความชอบธรรมของตัวเขาเองนะ แต่อยู่ที่ความชอบธรรมของพระเจ้า ในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่หกสิบสี่ข้อสี่เอ้หกสิบสี่ข้อหกใช่ไหมเรารู้ดีพระคัมภีร์บอกว่าความชอบธรรมของมนุษย์เปรียบเหมือนอะไร ผ้าสกปรก ความชอบธรรมของมนุษย์เมื่อสวมแล้วเป็นผ้าสกปรกมีแต่ทำไมอับอาย แต่ ความชอบธรรมของพระเจ้าของเราเป็นศักดิ์ศรีของเรา ผมได้รับพระพรมากตอนที่เตรียมนำนมัสการเพราะว่า พระเยซูเนี่ยได้สวมเสื้อสีแดงเข้มเนี่ย แห่งความบาปและความอับอายแทนเรา วันนี้เราจึงได้สวมความชอบธรรมที่เตรียมด้วยสง่าราศีของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์จริงๆนะผมนึกถึงโครินธ์บทที่หนึ่งนะบอกว่าโดยพระองค์ท่านจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์พระองค์จึงตั้งพระองค์ให้เป็นพระปัญญาและเป็นความชอบธรรมของเราเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์เป็นผู้ไถ่เราให้พ้นบาปให้เป็นไปตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าให้ผู้โอ้อวดอวดองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็ประการที่สี่นะสุดท้ายแล้วนะครับเหตุผลที่สี่ที่เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้าโห่ร้องอย่างชื่นบานพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่โห่ร้องชื่นบานก็คือผู้ที่มีพระเจ้าเป็นพระสิริแห่งกำลังของเขา จริงๆชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติที่เล็กมากนะครับ ไม่เพียงแต่เล็กนะครับเขาเป็นชนชาติที่อ่อนแอด้วยนะในเวลานี้เขาไม่เพียงแต่เล็กและอ่อนแอนะเขาไม่มีการป้องกันใดๆเลยเขาไม่มีแม้แต่กำแพงเมืองนะ แต่เพราะพระเจ้าของเขายิ่งใหญ่และเข้มแข็ง พระเจ้าจึงสามารถช่วยเขาให้พ้นจากชนชาติที่ใหญ่โตและมีกำลังมากกว่าพวกเขาได้นะพี่น้องครับเราก็เป็นชนชาติของพระเจ้านะ ชีวิตประจำวันเราอาจจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ มาก แล้วก็ใหญ่เกินกำลังของเรานะ แต่ว่าพระเจ้าพร้อมจะประทานกำลังให้กับคนที่ยอมรับในความจำกัดของตัวเองยอมรับความอ่อนแอของเราเองแล้วก็มาพึ่งพาความยิ่งใหญ่ของพระองค์ครับผมอยากจะหนุนใจทีมนมัสการเป็นพิเศษนะ ผมอยากจะหนุนใจทีมนมัสการเป็นพิเศษนะช่วงนี้เรามีคนน้อยนะครับ เราอาจจะ เหนื่อยหน่อยนะครับเราก็ไม่เพียงแต่เราทำงานรับใช้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเราก็ทำงานธรรมดาชีวิตประจำวันด้วยนะไม่เพียงแต่ชีวิตประจำวันแต่เราก็มีครอบครัวเรามีสุขภาพเรามีหลายๆอย่างที่เราต้องรับแบกไว้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าพี่น้องครับเราอาจจะเล็กน้อยและเราอาจจะอ่อนแอแต่ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่แล้วก็พระองค์เข้มแข็ง พระองค์พร้อมจะเสริมกำลังเราด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นนะ เพื่อเราจะสามารถปฏิบัติรับใช้พระองค์ได้อย่างมีสง่าราศี คนอาจจะถามเราเลยนะเฮ้ย คุณไปเอากำลังมาจากไหนงานก็ดี การรับใช้ก็เด่น เราจะได้ตอบเขาได้ไงเพราะอะไรเพราะพระองค์ทรงเป็นพระสิริแห่งกำลังของผม โดยความโปรดปรานของพระองค์กำลังของพระองค์กำลังของผมจึงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกำลังของพระเจ้าเป็นกำลังที่อัศจรรย์นะไม่ใช่เป็นกำลังที่ใช้ไปแล้วหมดไปนะใช้ไปยิ่งล่อยหลอยิ่งล่อยหลอแต่กำลังของพระองค์เป็นกำลังที่ใช้แล้วใช่ไหมฮะยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งเพิ่มขึ้นเรายิ่งเรารับใช้พระเจ้ายิ่งเรานมัสการพระเจ้ายิ่งเราปฏิบัติรับใช้พระองค์ยิ่งเรายอมจำนนกับพระองค์เรายิ่งได้รับกำลังที่มาจากพระองค์เป็นเรื่องที่อัศจรรย์จริงๆชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข สรรเสริญพระเจ้า ฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระเจ้าแผ่นดินโลกสรรเสริญพระองค์ชนชาติของพระองค์ก็สรรเสริญพระองค์ด้วยอาเมนไหมครับอาเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับวันนี้นะครับอยากจะก่อนที่เราจะซ้อมนมัสการด้วยกันนะผมอยากจะตอบสนองพระคำนะครับด้วยการ ร้องเพลงเพลงหนึ่งนะครับก็เป็นเพลงที่ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะแต่ว่าผมคิดว่าก็เป็นเพลงที่พอจะเข้ากับสถานบทบทสดุดีบทที่แปดสิบเก้านี้ได้นะเพลงพระเยซูพระผู้ช่วยนะก็เราสรรเสริญพระเยซูพระผู้ช่วยของเรานะครับ ผู้ที่ไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์นะครับแล้วก็ผู้ที่ทั้งโลกาพลังและฤทธิเดชสรรเสริญพระองค์